วันนี้เป็นทริปของ ผมได้เดินทางมาที่อ่างฤาษีเนาะทริปหนึ่งวันหนึ่งคืน เจอฝนอีกเหมือนเดิมผมไปไหนอะ ก็ผลประกอบการก็นินไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะแต่ปลารวมแต่เยอะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลประกอบการกันเลยเนาะ ฮะ หักเสร็จแล้วมา นี่ผลประกอบการของวันนี้ ก็มีฮิซก นิน กา โอเคนะครับ